สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ปูไปอยู่ที่ ศรีสะเกษเนาะ ไปแข่งสีเศร้าก็เดี๋ยวกลับอีกทีหนึ่งวันจันทร์ Today ไปทำงานก่อน แล้วก็ตอนเย็นจะไปหาป๊าป๊าที่เขาค้อนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดป๊าป๊าเมื่อวันที่สิบพฤศจิกา แต่ว่า ตอนแรก plan กันว่าจะไปกินป๊าป๊าเขาจะไประยอง แล้วทีนี้ปรากฏว่าป๊าป๊าไม่ค่อยสบายเนาะ ก็เลย เออเขาเรียกอะไรอ่ะป๊าก็เลยบอกว่าไม่ไปละกัน แล้วก็ตอนแรกอาทิตย์นี้ก็บอกจะไประยองอีก ที <laughs> นี้โทรมาบอกว่า ไม่ค่อยสบายเลยไม่อยากขับรถไกล ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวให้นัดกับพี่เคนนะ ขึ้นไปหาที่เขาค้อ ก็เดี๋ยวทริปนี้นะคะ เราก็จะเป็นการไปเที่ยวเขาค้อกัน ไปทำงานก่อนอันดับแรก ทำงานเสร็จเลิกงานมารับพี่ชาย แล้วก็น้องอีกสองคนให้ไปเป็นเพื่อน แล้วก็ไปเขาค้อ ตอนนี้อากาศดีนะ เห็นป๊าป๊าบอกประมาณยี่สิบองศาได้ แต่กรุงเทพประมาณน่าจะสักสี่สิบอะค่ะ ดูแล้วแดดร้อนนี่เช้ายังต้องใส่แว่นกันแดดนะฮะ แดดร้อนมาก
นี่นะทุกคนนะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ไม่ถึงเขาค้อสักที ทำไมทารุณน้องอ่ะ
ก็อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย ร้องโวยวายไม่ถึงสักทีค่ะบ้านเนี่ย หนีดีกว่า
<laughs> ปั๊มที่ห้าแล้ว ยังไม่ถึงเขาค้อสักที แล้วความแอจเจอรี่งอแง
เอฟ ซี เราก็มาถึงเขาค้อกันแล้ว ในเวลาตีสองได้นะคะ ก็มีตัวหนึ่งวุ่นวายไม่ยอมเลิกลา ทอรี่ อะไรนักหนาเนี่ย ฮะ หาอะไร หนูหาอะไร ตุ๊กแกเหรอ ไม่ต้องไล่เข้ามาขอร้อง
ไงเรา ไปไล่ไก่ใครเขามา โอ้ นี่กู cardio เรียบร้อยแล้วนะ ไปกับพี่เอิร์ธ ไงเราอ่ะ คนเหนื่อยคือคนวิ่งตามเนี่ยเอ
นี่ ตัวย่ง
นอนอยู่นี่
นะ
นี่ ไม่ลุกด้วย
โอ้โหก่อกวนแต่เช้ามันอะ เดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะออกอะไรมันก็ไม่รู้
สวัสดีอีกครั้ง สำหรับ
นี่ค่ะ
เที่ยงนี้
คืนมาถึงกี่โมงตีสอง
ตีสองครึ่ง
มันจะได้นอนเนาะ
อุปสรรคของเราเมื่อคืนคืออะไรคะ
ติงลี่ค่ะ เข้าไปนั่นแหละปั๊มอะไม่รู้ร้องจะเอาอะไร พาวิ่งรอบปั๊มก็แล้วอะไรก็แล้วไม่อื้อ สุดท้ายมาถึงเนี่ยมาอื้อ
นินทาปุ๊บมาเลย
รู้รู้เหรอรู้เหรอว่าบ่นอะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนเราเข้าสู่ปูนัทลัดทุ่งนะอย่างที่บอกว่าพามาเขาค้อแต่ว่า มางานวันเกิดป๊าซึ่งเดี๋ยวอยู่ตอนเย็นตอนนี้ก็เมื่อคืนนอนตื่น ตื่นเกือบเที่ยง <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนถึงตีสองครึ่งแล้วแบบลี่ลี่ก็กวนอีกนะตอนเช้าอ่ะก็เลยแบบหลับไม่ค่อยสนิทก็เลยนอนต่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วดูได้พระอาทิตย์ตรงตรงหัวแหนวเลยฮะเดี๋ยวพาน้องไปกินกาแฟถ่ายรูปก่อน คือมีหนึ่งคนแต่งตัวไม่ค่อยเข้าพวกอ่ะเขาจะมาถ่ายรูปสุดฤทธิ์กูไม่เข้าใจ อะไรจะขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูวัดผาซ่อนแก้วนิดนึงแล้วกันเนาะคือนัทไม่ค่อยว้าวหรอกเพราะนัทมาบ่อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพาน้องๆที่ไม่เคยขึ้นมาดูไปดูกัน ไปเราไปดูว่าเดี๋ยวเราไปอะไรพาทอรี่มาเที่ยวขุนเขาแห่งเขาค้อนะคะ ทอรี่ไปไหนแล้วทอรี่มานี่ช่วงทอรี่ talk หมามันรักเราเพราะเรามีขนม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมฮะ มาเที่ยวทั้งทีวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยฮะวุ่นวาย เหมือนมีคนแอบถ่าย <gasps> spy spy นะคะ ร้อน ไหนบอกเขาค้อหนาว
ฮอนมากครับ
ร้อนหลายๆครับ
เออ พอลูก
เปียกครับ
นั่นไม่ใช่เกาะนอนนะ
เปียกตลอดเว บรรยากาศนะคะอันนี้จะเป็นฝั่งที่อยู่ติดกับทาง ข้างหน้าเรามองไปข้างหน้าตรงนั้นนะเรียกว่า ภูหินล่องกล้านะคะที่จะเป็นภูเขาใหญ่ๆตรงนั้นเลยซึ่งจะเป็นแนวเขาที่ต่อไปยังภูทับเบิกเนาะที่ทุกคนไปเที่ยวกัน ใช่แต่เราอยู่ฝั่งของเขาค้อนะคะ ก็จะขึ้นคนละเส้นกันเนาะ ภูหินล่องกล้าสามารถขึ้นได้สองทางนะคะคือทางภูทับเบิกกับทางนครไทยขึ้นได้สองทางถ้าใครอยากไปเที่ยวก็ไปแต่นั้นไม่ไปเพราะนั้นเคยไปแล้ว
แทน
ถ้ามาจากร้านทางเมื่อกี้ที่เราได้ไปแวะนะคะ ก็เราก็จะไปทางผาซ่อนแก้วก็จะเห็นวัดจากทางด้านหลังเนาะก็คือที่ทุกคนเขาถ่ายกันด้านหน้าสวยๆอ่ะเราถ่ายด้านหลังแล้วกันไม่ค่อยมีใครถ่าย ดีไหม เป็นอะไรที่แบบว่าเลิศมากนะ คือเป็นส่วนของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนาะก็ เราตกลงกันในหมู่คณะแล้วว่าน่าจะไม่ลงนะคะ เพราะว่าดูนะคะรถเยอะคนเยอะมาก เราก็คือพาน้องๆมาสัมผัสบรรยากาศ นิดหน่อย
อืม
เพราะวันนี้พาน้องๆทอรี่มาด้วย ทอรี่ก็จะเข้าไม่ได้อยู่แล้วเนาะ สุนัขไม่ให้เข้า หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ไม่ให้มันเข้ามันวุ่นวาย
หลับไปแล้ว
วุ่นวายไหมไม่วุ่นวายหลับไปแล้วเนี่ย
ทางขวามือนะคะ ขวามือก็จะสวยเนี่ย คนก็จะนิยมมาเที่ยวเห็นไหม คนเยอะมาก
ดีแล้วนะคะที่เราไม่ลง
ฉะนั้น เราปลอดโควิดนะคะ เราไม่ลงนะจ๊ะ
ดีแล้วค่ะที่เราไม่ลง
แม่ก็พามาดูอ่ะถ่ายไปด้านหลังเห็นป้าเห็นพระป้า
ตอนนั้นเพื่อนมาฝึกงานที่นี่ เพื่อนตั้งใจจะมาฝึกงานแถวนี้ ที่ไปเที่ยว
อ๋อจำลองอะไรบ้าง เหมือนของพม่าใช่ไหมชเวดากองไม่ใช่
ใช่
ใช่ป่ะ เจดีย์ชเวดากองไหมที่อยู่บนภูเขาที่เหมือนจะกิ้งลงมาได้ นี่นะคะ ก็ สวยงามตามท้องเรื่อง คนก็จะเยอะมากตามท้องเรื่องเช่นกัน ฉะนั้นมาเที่ยวเขาค้อวันธรรมดาดีสุด <laughs> เสาร์อาทิตย์เยอะมาก
คนเยอะมากเลย
เสาร์อาทิตย์มาแล้วคนเยอะมากเราก็จะไม่ได้ลง แบบนี้ เดี๋ยวพาไปกินข้าวเลยดีกว่า นี่นะคะก็จะมีตลาดขายตลาดนัดเล็กๆนะ
คนเยอะมาก
ขายของ มีลานจอดรถ มีหวยขายนะคะ ก็ตามคอนเซ็ปต์ มาไหว้แล้วคนไทยก็ต้องซื้อหวยกลับบ้านติดไม้ติดมือไป จอด อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกลับทางไหน
นี่นะคะร้านที่พี่นัทบอกร้านลาบลุงหวัง อยู่ใกล้กับ ทางเข้าวัดผาซ่อนแก้วนะ อ่าไปดูบรรยากาศข้างในกัน เฮียบอกว่าอร่อยมาก มาอุดหนุนกันได้นะ
ก็ตามที่ได้บอกไว้ว่าจะพาน้องๆไปทานร้านลาบลุงหวังเนาะแต่ที่จอดรถไม่อำนวยนะคะ ก็เลยเอ่อให้ปิกมี่วิ่งลงไปซื้อให้มามานั่งทานที่ที่บ้านเนาะก็บ้านก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ รกๆหน่อยรกๆหน่อยพอดีไม่ไม่ค่อยมีใครอยู่ ปิดปรับปรุงอยู่นะคะ รีสอร์ทไม่ต้องมาเที่ยวนะคะ ให้ไปเที่ยวที่อื่นที่สวยๆเลย ประกาศขายอยู่ด้วยนะ อาหารน่ากินปะ อันนี้คือ signature ของร้านเลยร้านลาบลุงหวังนะ ก็คือหมูย่างอร่อยมาก เนื้อย่างอร่อยมาก ต้องมากินนะ มาเขาค้อให้มาตำแปลว่าให้มาโดน แปลว่าให้มานานแล้ว ให้มาโดนนะ
เอิม
เนี่ยจริงๆนะพี่ชอบชื่อถ่ายยัง
ไปยัง
พี่จริงๆอะพี่ชอบชื่อเก่าพี่เคนมากเลยไม่รู้พี่เคนไปเปลี่ยนชื่อทำไม เคนในที่นี้มาจากเคนสมุทรฮัมเมอริงนะ ไปเปลี่ยนชื่อเป็น
นนทกร
มือไม่ต้องออกเลยเขาว่าเป็นป้าเคนอยู่
แล้วนิ้วอ่ะนิ้ว
เนี่ยเนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย แล้วคนก็จะคิดว่าเป็นไง
นนท ผมไม่ได้เป็น
เอออ่ะนน
ผมอยู่กับผู้หญิงเยอะใช่ไหมครับก็เปลี่ยนเป็นชื่อนนทกรศิลสมุทรศิลป์ ศิลสมุทรศิลป์นามสกุล
นามสกุลเดิมแม่ก็คือนามสกุลทางแม่ก็คือสมุทรศิลป์
นามสกุลเดิม อ่า
ซึ่งพี่ก็ชอบนะ แต่นี่เขาอยากเป็นเจ้าตระกูลป้าแจ๋บอก
คนคนเดียวในโลกตอนนี้ ก็
อืม อ่ะ
<coughs> สมุทรศิลป์นะแปลว่า ห้วงน้ำท้องน้ำ มันมันไม่รู้ว่าน้ำมันทำอะไร อาจารย์เขาเลยบอกว่าให้ใส่ศิระ คือคือเขาให้เลือกแหละห้าชื่อห้าอย่างห้านามสกุลก็เลือกเป็นศิระสมุทรศิลป์แล้วมันสอสอสอ ศิระสมุทรศิลป์มันก็แปลว่ากว้างใหญ่ไพศาลเหมือนท้องน้ำ แล้วก็พอมาพ่วงกับชื่อชื่อใหม่ก็นนปกรณ์นนปกรณ์ก็แปลว่าความรู้ไม่สิ้นสุดแบบ เหมือนท้องน้ำ
อืม ก็เลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรสิ้นสุดสักที
ที่กว้างใหญ่ ก็คือ รู้ทุกอย่างเลย
แต่
แต่ไม่สิ้นสุดสักที
ทำไม่ได้สักที
พาม
อืม
อืม
รู้ทุกเรื่องอ่ะ
นี่คือที่มาของท่านเจ้าตระกูลนะคะ
อืม
ส่วนดิฉันก็ชื่อณัฐยาฮัมเมอริงต่อไปเพราะชอบแล้ว
ณัฐยาฮัมมลิงก็
ชื่อที่ได้มาตั้งแต่เกิดพ่อแม่หรือยายหรือใครตั้งให้ก็คือเป็นพรอันประเสริฐสูงสุด
อืม เป็น เป็นผู้หญิงดุ ณัฐยาฮัมมลิง
ไหนบอกผู้หญิงสวยไง
ผู้หญิงสวยผู้หญิงเก่งผู้หญิงดุ
แล้วดุไหมดุไหม
ดุ
ดุเหรอ
ไม่
ดุเหรอพี่เคนทำไมถึงดุ
ดุดุพี่อ่ะ มันดุพี่
ไม่ดูใครนอกจากพี่เคนค่ะ
อืม
ไม่กูดุทุกคนเอาจริง
เฮียไม่เห็นดูหนูเลย
คน
ดุแล้วแต่แบบดุแบบไม่ได้ดุแบบนั้นอะ
อะไร
คือการดุของพี่มันมีหลายเลเวล
เออ
อ่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่เงียบ
มันสไปซ์อ่ะ น่ะปึ้ง ปึ้ง
อันนั้นจุดพลุหรือเปล่า
มันไม่ได้แบบดุแล้วยาวอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ไม่ใช่ไบโพล่านะคะหมายถึงว่าดุในเรื่องที่ ก็คือเอาไปถามพี่ปูอ่ะพี่ปูกลัวใครสุด
ต้อง นั่งรถไปกับเขาบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าดุยังไง
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเรื่องของโมโหในรถเป็นเป็น
ก็นั่นแหละมันก็สไปค์ขึ้นมาหมด
เขาเรียกอะไรเป็นวิญญาณคางคกเข้าสิงวิญญาณคางคกไฟ
ข้าง
เออโมโหมึงขับรถงี้สักพักลง ลงแต่ว่าจะมีตัวปฏิกิริยาแล้วอยู่ข้างๆตลอดเวลาถ้านั่งรถไปกับปูกีนะ ไม่งั้นขับงั้นขับงี้ขับงุ้นพอพี่เงียบแล้วพี่เริ่มเบรกไอ้ปูแล้วบอกพี่ไม่เอานี่เป็นไงอยู่กันได้เห็นไหมอยู่กันได้สองคน
เออ
โอเค อ่ะอ่ะกินข้าวต่อกินข้าวต่อมามา
ติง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 
แอบต้องเอาแอบไปบนล้อใหม่รถใหม่ก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ
รถเยอะแยะเลย
สำเนาถูกต้อง
อ๋อเยอะแยะเรา
สำเนาถูกต้องไหม เอฟ ซีผู้ชายสามคนนั้น
เปิดเปิดที่ขายทีเนี้ย ที่ขายรถ
อ๋อ
บัวลองเอาเบียร์เหรอเอาเบียร์เหรอ
ได้แต่เป็นเสื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อปกคอโปโลให้นะเพราะเห็นพี่เคนมีคอโปโลก็เลยกลัวเดี๋ยวพี่เคนน้อยใจ
เยอะเยอะ
นี่เป็นท็อปครอป
แล้วซื้อเป็นเสื้อเสื้อคอกลมให้สบายใส่สบายสบายผ้าสบายสบายเย็นเย็น
จ้ะ อืม ครับโอเคดีดีดี ดีมาก
ไหนบอกหมอไม่ให้กินเหล้าไง
ขอบคุณมาก Weigh ingredients.
อ้าวแล้วกุญแจอยู่ในรถอ่ะ
Ingredients.
นี่แบบมาติดเองเหรอ
คิดเอง
ทำไมไม่เอาอะไรพ่นหน่อยเดี๋ยวมันจะติดแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเอง
อะไรนะ
ทำไมต้องต้องเดิน slow motion หน่อย อยู่กับป๊าป๊าไหมล่ะ ตอนนี้อยู่กับป๊าป๊าไหม มา อ๋อติดที่เล่มป้ายแดงเลยเหรอ
กิจการไฟแดงแล้ว หลายอันพยายามทำเองแต่ไม่
ไม่สำเร็จ
ไม่สวย
แล้วพี่เขาทำให้อยู่ไหน
ที เอ็ม จี ที่เพชรบูรณ์
อ๋อไม่ได้เอามาเหรอ อันนี้เหรอ
อันนี้เราทำเองหรือมั้งเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่ติดอีกอะ
ต้องเอากระดาษ ลอกออกแล้วก็ใส่กระดาษใหม่
อืม
แล้วก็ส่งให้เขา
ไหนดูหน่อย
นี่ที่เขาทำที่เพชรบูรณ์มั้งเนี่ย
อ๋ออันนี้เห็นชัดใช่ อืมโอเคอันนี้ได้ เห็นชัด โอเคถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงสว่างสว่างสิจะ happy birthday ป๊าป๊า
<laughs>
แล้วเล่มต้องเอาไว้กับป๊าป๊าก่อน
ใช่ต้องเอาเอาไว้กับผมสิ
จะรู้กลับก่อนนะคะ
เหรอกลับแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับจ้า
ออกออกออกทางนี้นะคะหนูปิดประตูไว้เพราะเดี๋ยวทอออก
ออกไปไหนคะ
นะคะ หากระดาษแปะ
เนี่ยรถที่เป็นสนิมที่เป็นรถที่เขาให้มานะ ไม่น่าเป็นสนิมเลย
ต้องซื้อใหม่มาเป็นสแตนเลสถ่ายรูปให้หน่อย รูปคู่กับป๊าป๊า
เต็มตัวไหม หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งเอาทอรี่อยากเข้าด้วยปะเนี่ย
อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวเจ็ดห้า
หนึ่ง สอง ต้องเจ็ดข้างนี้สิแล้ว
เอาเจ็ดห้าโอเคเอาใหม่เอาสามสิ
ใช่ หนึ่งสอง
โอเค
อายุเท่าไหร่น้องนัท
นัดเหรอนัดนัดปีนี้สามสิบเก้า
สามสิบเก้าแล้วว้าเกือบสี่สิบเลยอะ ฮะ
สี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดธันวาที่ผ่านมาสี่สิบ
ใช่
เอาเลยกินน้ำ มากินน้ำ อะไร
ส่งรูปไปเลยนะ
ก็วันนี้ก็มารับทะเบียนเอ่อมรดกไม่ใช่ <laughs> มาเอาทะเบียนนะคะเดี๋ยวส่งไปให้รถเพราะว่าเอ่อรถป๊าป๊าใช้ชื่อนัทเป็นคนกู้เนาะ เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อ เอฟ ซี แล้วก็แบบว่ามางานวันเกิดป๊าป๊าไปนะคะแล้วก็เชียร์ไปเป็นไงตื่นเต้นไหมห้าเซต
Process turns cholesterol fat. It's the same process as to turn alcohol into fat.
ห้าเซตเลยนะ คะ คือน้องๆ ถึงขั้นหิวน้ำ
You get cholesterol,
<laughs> นานๆจะได้พร้อมหน้ากันทีนะคะอาดูพี่เคนนะคะป๊าป๊า ส่วนพี่คอส
Hello, hello, I'm here.
ฮัล โหลยายา
ป๊าป๊าทักเป็นภาษาเยอรมันหน่อย
พี่ พี่คอสพูดกับใครอ่ะ
อะไรครับ
ทักเป็นภาษาเยอรมันหน่อยค่ะ
The L D L.
ใครพูดเหรอภาษาเยอรมัน
ใช่
Yes
สวัสดีแฟนคลับ เป็น
Say hi in เยอรมัน
Was soll ich denn sagen? Zu wem?
เออ แน่แล้วถ้าเป็นภาษาภาษาเนเธอร์แลนด์ล่ะป๊าป๊าภาษาเนเธอร์แลนด์บ้านเรา
Zeg, zeg. Nederlands is Nederlands hoor.
ใช่สไปซ์หมดเดินไปซื้อสไปซ์ที่ร้านของชำ น้องเป็นห่วงเดินไปคนเดียวได้ไหมบอกโอ้ได้พี่ไม่เป็นไรอากาศที่เขาค้อนะเป็นไง อากาศดี จริงๆอะนะชอบที่จะอยู่ที่นี่นะแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานเนาะ เราก็เลยต้องอยู่กรุงเทพเพราะว่า คนสูงวัยที่บ้านอยู่กันหลายคนก็ต้องดูแลให้เขาสบายก่อนนะคะตัวเราค่อยสบายทีหลัง
โซไม่อ่านใคร
ไม่รู้เขาคุยอะไรกัน เพราะนัดฟังไม่ออก
So, say hello to my followers. Hello.
Hello you're one follower <laughs> ขึ้นไปอยู่บนตักป๊าป๊าแล้วนะคะ
But he,
พอ ลี่
he, he trained with, with higher weight than me.
ได้ หรอ
He trained with one hundred forty.
ฮะ ไม่ลงเลยลูก ไม่ลงนั่งนิ่งเลยจ้ะ
I just trained with one hundred ten. <laughs> Yeah, exactly. Yeah. <laughs> But then also it's uh, more enjoyable to work. Huh? <laughs>
Playing golf?
นี่เราก็กำลังเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้นะจะมีต้องพาป้าปุกไปฝังเข็มนะก็พาน้องๆมาแวะถ่ายรูปนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ซื้อเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นจุดพักรถแล้วก็ซื้อของก็จะมีร้านเนาะใครที่มาจากเขาค้อก็มาแวะอุดหนุนชาวบ้านที่นี่ได้นะคะพี่แคน
โอ้โหเหงื่อแตกเลยขนาดนั้น
สวัสดีสิ Say hi to เอ
ท่าท่านี้ไม่ได้
ฟซี
มันเป็นป้าเคน
อ้าวไม่ได้เหรอ
เป็นป้าอีกแล้ว เบื่อเบื่อ
หลอกเล่
นี่เราก็ลงมาตลาดผักที่หล่มสักนะคะ เพราะว่าป้าปุกสั่ง import ผัก นี่ให้ไก่ซิลกี้นะ เรามาซื้อที่นี่ก็ถูกมากถูกกว่าที่กรุงเทพเยอะนะคะ